เอาละครับสวัสดีพี่น้องชาว Dokkan ทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเฟิร์สอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ทำคลิปกันมานานกันเลยทีเดียว งั้นเราต้องกลับมากับสุดยอด 2 ลิง EZA สุดเทพโกคูและเบจิต้านั่นเองครับผม นี่คือหน้าตาทีมที่ผมจัดเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปทำการทดสอบ 2 ลิงนี้กันเลย งั้นต่อมาเรามาเริ่มที่ความสามารถของ 2 ลิงกันเลยดีกว่า Lead เพิ่ม 130 ในด้านของตัว D Strength แล้วก็ตัว Life ซึ่งเรื่อง lead เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าเขามาจาก lead 120 นะเราอาจจะไม่ต้องสนใจตรงนี้สักเท่าไหร่ ท่าไม้ตาย Greatly Attack 1 turn ก็คือเพิ่มพลังโจมตี 50%ถึง 1 turn เลยทีเดียว แถมยังมี Greatly Lower Def ก็คือลดพลังป้องกันของศัตรูอย่างมหาศาล 1 turn แล้วก็มี Rate Def 30% 6 turn ซึ่งตรงเนี้ยเขาไม่ได้ stack ถาวรเหมือนตัวอื่นๆนะเขา stack แค่ 6 turn เท่านั้นก็คือจะมี limit อยู่แค่นี้ ท่าไม้ตายไม่สิต้องบอกว่า Passive Attack 150 และ Def 120 จากเดิมการที่เขาไม่มี Def เนี่ย แล้วตอนนี้นอกจากเขาจะ stack 6 turn ได้เขายังมี Def ตั้งต้นให้ทำให้ตัวเขาถึกขึ้นมาในระดับที่เราเอาไปใช้ในด่านทั่วไปได้เลย แทบจะทุกด่านได้แหละ แล้วก็มี additional อีก 40%เมื่อยิงท่าไม้ตาย ก็คือเมื่อเขายิงไม้ตายเขาจะตีแรงขึ้นไปอีก Medium Change ในการหลบ Super Attack หรือสวน Super Attack ตรงนี้ก็จะเป็นความสามารถดั้งเดิมที่ไม่ได้โดนปรับอะไร มีโอกาสอยู่ประมาณ 30%ซึ่งก็หวังผลได้เล็กๆน้อยๆ นี่คือการ EZA ของซงโกคูซุปเปอร์ไซยา4 ต่อมาก็คือเบจิต้า เบจิต้ากับโกคูเนี่ยจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ตรงที่เบจิต้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น Greatly Def ก็คือโกคูจะเพิ่ม Attack เบจิต้าจะเพิ่ม Def Greatly Def เหมือนกัน แต่ว่าเบจิต้าจะมี Raise Attack ก็คือ Stack Attack 30%ได้ 6 turn คือจะสลับกับโกคูแค่นั้นแหละ ส่วนในเรื่อง Passive นี่ทั้งคู่จะมีความสามารถที่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นการที่ทั้งคู่เนี่ยไปต่อ EZA รอบนี้เรียกได้ว่าเบจิต้าจะเก่งขึ้นมาในระดับโอเคขึ้น จากเดิมที่เก่งอยู่แล้ว แต่ถ้าเทียบแล้วโกคูที่จากเดิมแทบจะทำอะไรไม่ได้ตอนนี้คือแข็งแกร่งขึ้นมากๆแล้วครับ และนี่คือทีมที่เราจัดเอาไว้ที่ใช้ในการทดสอบ 2 ลิง EZA สุดเทพ ด้วยด่าน Fighting Legend Goku GT Edition ครับ ด่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในอีเวนท์ที่ไม่นานนี้เลยนะ เป็นด่านที่ยากที่สุดเลย เราจะใช้ 2 ลิงนี้ในการผ่าน category ของลิงเลย เพราะว่าในด่านเนี่ยมันกำหนด cat ลิงนะซึ่งจริงๆผมผ่านแล้วแหละ แต่ผมตอนผ่านอะผมไม่ได้ใช้ 2 ลิง EZA ไง ทีนี้ก็เลยจะมาลองว่าไอ้เจ้า 2 ตัวเนี้ยมันจะเฟี้ยวเงาะขนาดที่ว่าเอาไปลงด่านนี้แล้วแบกได้เลยหรือเปล่าเลยมีการช่วยเหลือด่านให้เล่นง่ายขึ้นมากแค่ไหนกันนะครับ โดยทีมที่ใช้ก็จะเป็นลิงแบบลิงเลยนั่นแหละ คือเพราะว่าผมดันเปิดไม่ได้ตัวใหม่2ตัว ก็เลยไม่มีตัวนั้นมันนำให้ lead มันแข็งแกร่งที่สุด แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ทีมนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ไปเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะช่วยได้ดีขนาดไหนและแกร่งขนาดไหน เปิด location มาโกคูกับเบจิต้าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ แต่ไม่เป็นไร เราก็จะจัด location ให้เขาอยู่ด้วยกันให้ได้นะทำไมผมถึงอยากให้เขาอยู่ด้วยกันนี่เลยฮะ เพราะว่าเรื่องลิงก์ไง ถ้าเขาอยู่กับเบจิต้าเนี่ยเขาจะได้ลิงก์แบบนี้เลย ขาดแค่ขึ้นเต่านะ ก็คือได้ลิงก์เต็มเกือบหมดเลย ซึ่งการที่เขาได้ลิงก์เต็มหมดอ่ะ มันจะทำให้เขาเก่งที่สุดเลย อันนี้คือไม่เต็มนะ เดี๋ยวไว้ตรงกลางก่อน โกคู def ที่120,000นี่ได้ sup จากเบจิโต้งั้นเดี๋ยวเพิ่งไปสนใจอะไร เรามาดูกันไปก่อนดีกว่าว่าได้ sup จากเบจิโต้ เขาจะตีขนาดไหนพลังของเขาจะแข็งแกร่งเพียงใดไป อ้าวแต่เก็บบอลไม่ดูบ้าเอ้ย <laughs> ว่าอะไรนี่เรานึกว่ายืนกับไอ้เจ้าเบจิต้าไงถ้ายืนกับเบจิต้าลิงก์มันเต็มตลอดไง นี่ก็ยืมโกจิต้าเพื่อนมานะก็เก่ง4 ล้านเลยเพราะว่าได้ sup จากเบจิโต้ด้วย น่าจะจบก่อนที่โกคูจะได้ยิงหรือเปล่า ยัง ตีธรรมดาไปก่อน เอ้ย double เป็นไม้ตายได้เห็นพลังแล้วไม่เป็นไรงั้นถือว่าไปเริ่มใกล้ๆกับเบจิต้าแล้วกัน มาเบจิต้า ก็จะให้ยืนกับโกฮังเลยแล้วกันเพราะว่าได้ลิงก์ไซยันรอก็ยังไม่ดูความสามารถแล้วกันไว้รอโกคูมายืนข้างๆดีกว่า เราจะได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของเบจิต้าแบบนี้ไปเลย เอาเร็วๆ อันน่านานๆทีจะได้เห็นสวนไม้ตาย นี่ trick เล็กๆนะฮะว่าดูว่ามันสวนหรือเปล่าก็คือก่อนที่เราจะโดนไม้ตายเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งเล็กๆเลยที่เป็นหน้าจอสีดำกระพริบมาแวบหนึ่งอ่ะนั่นคือเราติดสวนไม้ตายครับ โอเคเบจิต้าเมื่อกี้ยิงไป4.1 ล้านนะเห็นแวบๆอยู่ โอเคเบจิโต้ กับโกจิต้าเราจะรีบๆผ่าน stage นี้ไปเลยแล้วกัน ไปไม่ต้องตีไม่ตายด้วยไม่จำเป็นฮังไม่ได้แรงแต่ฮังก็คือแทงประจำนี่สวนเห็นนะแวบกระพริบแวบเดียวสังเกตกันทันหรือเปล่า นะมันจะเป็นจังหวะสั้นๆแบบฟึ๊บ โห นั่นก็คือเราสวนติดนั่นเองถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนั้นก็คือสวนไม่ติดไง เอาเร็วๆ โอ้ยเก่งจังเลยตัวเพื่อนเนี่ยนี่ตัวเพื่อนดาวลุงเลยนะผมจำได้อย่างยืนนะ รอเนี่ยเร็วๆจะไปดู2เทพแล้ว จึกๆ2.3 ล้านเนี่ยเบจิโต้นี่ก็ถือว่าเป็นดีครับถือว่าเป็นหนึ่งใน sup ของแคทลิงได้ดีแต่ว่าต้องอยู่ในลีดของโกจิต้าเท่านั้นไง ไปเล่นทีมอื่นก็ไปไม่สุดแล้วเพราะไม่มีที่ให้เขาลง มานี่คือสิ่งที่เรารอคอยมาตลอดนั่นคือลิงก์ โกคูตั้งต้นที่ 101,000เบจิต้าอยู่ที่ 140,000นะแต่ว่าโกคูเนี่ยเวลามันเขายิงเขาก็จะเพิ่ม def มาด้วยเบจิต้าเองก็จะเกลี่ def คือเบจิต้ามันจะถึกกว่าในช่วงแรกก่อนไง มาเดี๋ยวมาดู damage โกคูก่อนแล้ว turn นี้ก็น่าจะจบตรงโกคูได้แหละ ลิงก์เต็มสุด power นี่ก็สุดละ5.6 ล้านตัวผมปลด2ทางนะบอกก่อนตัวผมปลด2ทางใครปลดเยอะกว่าผมน่าจะ damage แรงกว่าผมไปอีก นัดเดียวเอาอยู่เลย มาต่อกันที่ โกจิต้า ไปรีบๆจบ turn ไวๆจะไปดู2เทพมา2ตัวนั้นมันเก่งจริงๆถ้าให้เทียบพลังกับ4ปีเนี่ยผมก็ชอบมากกว่า4ปีนะ เพราะว่ามันเล่นง่ายอ่ะ4ปีนี่คือจำเป็นแบบแทบจะต้องเจาะจงเลยว่าต้องยิงท่าไม้ตายใหญ่เท่านั้นไงไอ้เจ้าพวกนี้มันยิงท่าไม้ตายปกติก็ damage แบบ overpower แล้วอ่ะ แถมอย่างเบอย่างเงี้ยเบต้องมานั่งบิวต้องมาโอ้ นี่ยังพูดไม่จบเลยสวนไม่ตายรัวๆเลยเนี่ยอย่างเบเนี่ยอ่ะผมพูดต่อเลยแล้วกัน เบจิต้าเนี่ยมันต้องยิงไม้ตายใหญ่มันถึงจะถึกซึ่งเบจิต้าเนี่ยหลายๆครั้งที่เวลาเล่นมันอาจจะไม่ได้ยิงท่าใหญ่ไง มันจะต่างกับโกคูที่ยิงท่าเล็กแล้วก็ถึกเลยใช่ไหม เทียบกับเบ EZA ตัวนี้ที่ยิงทีเดียวก็ถึกไปเลยอย่างเงี้ยเล่นง่ายกว่าเยอะแล้วก็มี damage ที่มากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเทียบระหว่าง4ปีโกคูกับตัวของโกคูเองอ่ะอาจจะมีความฉลับกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าเป็นเบจิต้าเนี่ยคือเบจิต้าตัว EZA ตัวเนี้ย มันจะเก่งกว่าไปเลยแล้วนี่โกคูยิงไม้ตายไปทีหนึ่ง def เพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาลเลยจาก 100,000 เป็น 150,000 แล้วยิงไปอีกก็จะเพิ่มอีก ก็จะอยู่ประมาณ 180,000 ได้ เดี๋ยวมาดูเบจิต้าบ้างทีนี้ได้พลังจากโกคูแล้วยืนได้ใกล้ๆกัน ก็เป็นอีก2ตัวที่แนะนำว่าควรเก็บลิงก์ให้เต็มประมาณนี้เลยนะเพราะว่ามันสำคัญกับตัวพวกมันมากเลยเพราะว่าลิงก์อย่างไซยันลอเนี่ยมันเป็นลิงก์ที่ได้ def มา 10% GT ก็ได้มาอีกอย่างเงี้ย ก็จากเดิมที่ไม่มีอะไรเลยนะ GT มีแค่คีตอนนี้ก็จะมี damage มีอะไรมาให้ด้วย เบจิต้าเมื่อกี้ยิงเลยเราไม่ได้ดูน่าจะ5ล้านโอ้ติดคี2ตัวนี้ใครปลดทางอัพคีให้สุด ควรจะคีให้สุดยิ่งการมาของด่านเนี่ยทำให้รู้เลยว่าคีนั้นสำคัญมากๆอ๋อแล้วก็ขอบอก trick เล็กๆเบจิต้านะเบจิต้าเนี่ยมันมี cat ของ Shadow Dragon Saga ใช่ไหมไอ้เจ้า cat เนี่ย ทำให้มันมีออฟฟรีเว้ยซึ่งเราสามารถใส่ออฟเงินเป็นเงี้ยเพื่อเพิ่ม damage ให้เบจิต้าได้เนี่ยมีออฟฟรีทั้งนั้นเบจิต้าสบายกว่าโกคูแค่นี้แหละ แต่โกคูก็ยังมีข้อดีดีกว่ามีข้อหนึ่งใหญ่ๆเลยที่มันดีกว่า4ปีนั่นก็คือโกคู4ปีเนี่ยมันติด Shadow Dragon ใช่ไหมแต่ไอ้เจ้าตัวแดงมันไม่ติด ทั้งนั้นมันต่างกันตรงไหนข้อแตกต่างเดี๋ยวให้มันสวนไม่ตายก่อนแม่มันสวนเก่งจริงตัวเพื่อน ข้อแตกต่างก็คือโกคูตัวสีแดงเนี่ยมันติด cat Miracle Awaken อาจจะสงสัยว่ามันคือ cat อะไรใช่ไหม ก็เกริ่นเลยว่าในอนาคตเนี่ยการมาของฉลองครบรอบ6ปีเนี่ยเราจะมีโกคู UI ตัวใหม่ที่นำ lead ไอจักรวาล7แล้วก็ Miracle Awaken อะไรเนี่ยแหละคือชื่อ cat มันยังไม่เป็น Official นะ ก็ ตัวโกคูเนี่ยมันติด cat นั้นแล้วก็เบจิต้า2ตัวมันติด cat นั้นแต่ว่าโกคูมันติดแค่ตัวแดงนะทำให้ถ้าคุณมีโท6ปีแล้วอยากเล่น2ตัวเนี้ยคุณเล่น โกคูตัวแดงกับเบจิต้าฟ้าได้ไง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของตัวฟ้าที่ฉลับเล็กๆกับตัวฟ้าตัวสีแดงสีต้องบอกว่าสีแดงเนาะ ตัวสีแดงจะมีความแบบ cat ที่ ไปลง6ปีได้แต่ว่าลงมังกรไม่ได้แค่นั้นเองนะ เมื่อกี้โกคูเราขาด stack ไป turn หนึ่งนะเนี่ย ดูเนี่ยแล้ว damage เนี่ยถ้าเทียบกับ4ปีเลยนะคือแรงแรงใกล้ๆกันเลยโกคูนะถ้าเบจิต้านี่คือเหนือกว่าเลยเพราะเบจิต้าไอ้นั่นมันต้องค่อยๆ boost ไปเรื่อยๆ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  เสียเวลาเพราะงั้นแหละ ไป เราจะจบด่านนี้กันแบบ จะหมูหรือเปล่ามาดูดีกว่าว่า2ตัวนี้จะช่วยให้เราผ่านได้ง่ายขึ้นเพียงใด โอ้50,000เลยเนี่ยอ๋อมันหมดอันนี้มาละพลัง8 turn เนี่ยข้อเสียของโกจิต้าตัวนี้เลยก็คือมันเก่งแค่8 turn แรกที่แบบสุดของมันอะ ถ้ามันไม่มีเบจิโต้มาข้างๆในความสามารถจะไม่สุดเนี่ยตีไม่ทะลุสีแล้วด้วยเนี่ย ตอนเนี้ย2ลิงเนี่ยผมกล้าการันตีได้เลยว่ามันขึ้น top tier แล้วแม่งเก่งแบบนี่สวนไม่ตายกันรัวๆเลยว่าเฮ้ย วันนี้มันคึกคืนเหลือเกิน เบจิโต้เนี่ยถ้านับจริงๆมันคือ sup แบบ sup ของแท้เลยนะแต่ว่าถ้าเราเล่นใน cat ของ2ลิงจริงๆอ่ะมันจะไม่ใช่ cat นี้ มันจะเป็น cat GT Hero ของตัวใหม่ซึ่งมันจะได้ตัว sup มาอีก2ตัว ซึ่งตัว sup เนี่ยเก่งมากมันทำให้2ตัวนี้ยิงแรงได้มากกว่านี้ไปอีกมันคือทีมเนี้ยไม่ใช่ทีมที่สุดสำหรับพวกมัน แต่ผมก็ไม่สามารถนำมารีวิวให้ทุกคนได้ว่าผมเปิดไม่ได้ตัวใหม่5 ล้าน 2เนี่ยมันแรงแบบสะใจจริงๆเพราะฉะนั้นอัพคีกันเถอะ ควรจะอัพคลีให้สุดไปเลย แล้วก็ จะให้พูดยังไงดีจะบอกว่าถ้า ดีกว่า4 ปีถึงสุดไหมก็แพ้แค่เรื่อง lead แล้วกันแพ้4 ปีเรื่อง lead แค่นั้นแหละ อุ้ยแรงน่ะ โกฮังตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆในทีมลิงนะเจาะจงนะว่าเป็นลิงที่โกจิต้านำเท่านั้นเพราะว่า เขาใส่ได้แค่ใน cat นี้เท่านั้นอีก cat หนึ่งที่ใส่ได้จะเป็น ของโกคูตัวใหม่ เพราะว่าโกคูตัวใหม่มันนำไอโกคูแฟมได้ นี่ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งแล้วกัน เฮ้ยคลิปนี้เรามาดู2ลิงตรงนู้นไม่ได้มาดูตัวใหม่ตัวเหมยอะไรไม่มี
本気を見せてやる。
เรากด item มานะกัน save เราจะเอาว่าเราจะเล่นให้ผ่านไปเลยแล้วกัน เรากด item save ไว้ก่อน
全力で行くぞ。
เพราะว่าเราไม่กล้าเสี่ยงกับเบจิโต้ตัวตรงกลางเท่าไหร่ มาโดคันโหมดไป ใครที่ยังไม่มี2ลิงอันนี้แนะนำว่าควรมีแล้วก็ด่าน EZA มันไม่ใช่ง่ายๆเตรียมทีมให้แน่นๆหน่อยแต่คุ้มค่ากับการได้มาแน่นอนบอกเลยว่ามันแข็งแกร่งสุดๆก็ถ้าใครมีก็ผ่านลิงได้สบายผ่านสบายกว่า4 ปี เพราะเบจิต้ามันเป็นบ่อ ไม่ใช่เบจิต้าตัวนี้นะเบจิต้า4 ปีไอ้นั่นมันต้องยิงไม้ตายใหญ่ไง นี่อ่ะเห็นไหมถ้าเราไม่กด item เนี่ยล่วงไปแล้วไม่สวนด้วย200,000จุดคิดเป่ง ไปต่อกันยาวๆวันนี้เราจะเอาให้จบด่านนี้เลยเพื่อให้ดูว่าไอ้2ตัวเนี้ยเหมาะมากๆในการนำลงด่านเนี้ย นี่คือด่านที่ยากที่สุดในขณะนี้ของเซิร์ฟ GB เลย จริงๆก็ยากยาวๆเลยแหละ เลือดชั้น เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมสลับโลผมจะเอาโคอันนี้ไม่เป็นไรหรอก ในอนาคตจะมีด่านเทพซึ่งผมก็ยังเชื่อว่าไอ้เจ้า2ตัวนี้เอาไปลงด่านเทพได้เว้ย นี่ฮะไปดูเบจิต้ามันยิงชนะทางคือมันเก่งคือในด่านสั้นไม่ว่าจะเป็น SBR ธรรมดา EX SBR เนี่ยพวกไอ้2หน่อเนี่ยมันพร้อมที่จะแบกทุกคนไปได้เลยเว้ย เก่งโคตรๆไปยาวๆเฮ้ยเอ้าไม่ทันแล้วทำไมหลบนี่ซวยเลยเนี่ย กลายเป็นว่า จะมารีวิวแล้วก็จะแพ้เลยอย่างนั้นนะหรือ ยังหรอก เนี่ยเห็นไหมนี่ขนาดตัว Dokkan Fest ที่ 100% อ่ะยังตีประมาณ3.6 ล้านเองนี่มี sup นะถ้าไอ้2หน่อนั้นมี sup นี่มี 6-7 ล้านแน่นอนคือเก่งกว่าแบบเห็นได้ชัดอย่างมากอ่ะ แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดว่าต้องมากี่คงกี่ turn ด้วย ดูยิงทันทีทันใดก็เก่งเลยนะ ซัดเข้าไป2ที ยิงไหมไม่ยิงไม่ตายเว้ย เดี๋ยว turn หน้าเรากด item เลย เสยไปหนึ่งมัด หมัดมังกร จะโดนไหม โชคดีที่โดนโกหัง โกหังนี่ก็เก่งตรงที่ว่าถ้ามีลิง4ตัวเขาจะมีลด damage 40% นี่แค่เวล100นะโคตรเก่งเลย ใครถึกกว่าดูสิ 150,000 งั้นไม่เป็นไร ส่วน item ก็ถึกพอๆกันแล้ว เก่งอย่างงี้ ก็แบบนี้ มาเนี่ยคือ2ลิงตัวเนี้ยมาทำให้คุณผ่านด่านนี้ได้ง่ายขึ้นเลยนะ มีพลังมี damage มีลด def แต่ด่านกันลด def แต่ถ้าไปเทียบกับด่านอื่นอ่ะคุณจะได้เห็นความสามารถเขามากกว่านี้ไง เนี่ยติดคีเห็นไหมคีทีคือแบบถ้าเป็นด่านอื่นคือมันตายในพริบตาแน่นอนเนี่ย5.9 ล้านอันนี้คือเขาได้ลิงก์ครบเลยนะรวมลิงก์ขึ้นเต่าด้วย ใช่ไหม คือมันแข็งแกร่งแบบเก่งมากๆแต่ว่าทีมนี้ไม่ใช่ทีมที่สุดของพวกมัน2ตัวทีมที่สุดคือ GT Hero ที่มี support อย่าง โกเทนทรังส์แล้วก็ โกเทนกับโกฮัง นั่นคือทีมที่เก่งที่สุดของ2คนนี้เลย ไปยาว เล่นกันไปยาวๆเราจะจบด่านนี้ด้วยแคปนี้แล้วก็ตัวเทพ2ตัวที่อยู่กับเรา เสียดายเนาะถ้าทุกคนมีตัวใหม่2ตัวนั้นนะสักตัวหนึ่งก็ได้ขอเป็นเบจิต้าหรือโกคูก็ได้สักตัวหนึ่งอะเอาให้ได้สักตัวหนึ่งอะจะดีมากเพราะว่า เรามีตัวหนึ่งอะเรายืมเพื่อนได้อันน่าเมื่อกี้เห็นแวบๆหลบสวนกลับเป็นแรง กระพริบตาไปหนึ่งที อ่ะเฮ้ยโหติคีด้วยตัวเพื่อนโคตรเก่งนะ ถ้าเป็นตัวผมอะ <laughs> ไม่รอดหรอก ใครมีตัวใหม่นี่โคตรดีนะครับมันจะดึงประสิทธิภาพ2ตัวนี้ได้มากที่สุดแล้วอะ เสียดายนะ เสียดายเปิดไม่ได้ <laughs> อยากได้มากเลยอ่ะ ใครได้แล้วก็มาเม้นโชว์พลังของพวกมันด้วยนะฮะอยากเห็นอยู่ว่าแต่ละคนจะขนาดไหน มาคราวนี้ ตอนนี้ถือว่าโบไหมโอเคเอาโกคูไว้ตัวแรก แล้วก็โกฮังมาตรงนี้ยิง จริงๆต้องเอาโกฮังออก นี่คือตัวเปล่าแล้วนะถ้าโดนไม้ตายอะไรก็ตามสภาพเลยว่า อยู่ได้ขนาดไหน เนี่ย แรงแบบเห็นกี่ทีก็ยังแบบสะใจนะความแรงขนาดเนี้ย เนี่ยเบ5.4 ล้านโก5 ล้านกว่าเหมือนกันโอ้โห ไม่ขี้อ๋อแต่เบิ้ลตายไหมตายโอเค มาดูสินิดเดียวจะจบแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเองไม่นานหรอก โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรากด item เดี๋ยวกด Active Skill สุดเท่
まったくお前にはがっかりしたで。
เอ้า ลืมเล่นตั้งนานผมลืมเปิดเพลง
もうちょっとやるかと思ったのによ。
โอ้อดฟัง OST มาเลยช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าข้ามๆไปเราไม่ได้มาดูความเก่งไอ้นี่อยู่ละ เรามาดู2ลิงมหากาพย์โถ ไปยาวจะจบด่านนี้เลยเล่นให้จบให้ดูเลยแต่ด่านนี้สวนไม่ได้นะไม่ตายอ่ะ5 ล้านเนี่ยคือโกจิต้าอย่างเงี้ยยังต้องมานั่งกด active เลยนะเว้ยกว่าจะได้5 ล้านอ่ะหลายๆตัวละครกว่าจะยิงได้ 4-5 ล้านนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย ไอ้2 EZA นี่คือตัวเปล่าๆเลยไม่ต้องอะไรแล้วอ่ะเก่งแบบเก่งโคตร แล้วคอนเฟสหลายตัวยังยิงไม่ได้ขนาดนั้นเลยนะคือแล้วก็ไอ้2ตัว GT ที่มาใหม่นั่นอีกเหมือนกันแต่นั่นก็ยิงได้ระดับนี้เหมือนกันอ่ะ ยิงไป2ทีก็จะถึกขึ้น เนี่ยโกจิต้านี่คืออ้าว คือถ้าเทียบกันเลยอ่ะไอ้2ตรงนั้นแม่งเก่งแบบหยุดไม่อยู่แล้วอ่ะ ไม่โดนไม่ตายเลยโชคดีสุดๆ เทอร์นี้จะกดวิสไป เดี๋ยวมาดูว่าถ้าสมมุติว่าเบจิต้ามันโดนไม้ตายเนี่ยมันจะโดนขนาดไหนนะเพราะว่าอันนี้กด item ละ def โกคู180,000โอเค ดูซิว่าจะ จบได้เลยหรือเปล่า ต้องจบได้เพราะว่า2ตัวนี้มันแข็งแกร่งยังไงล่ะไม่มีอะไรจะเก่งไปกว่า2ลิงนี้อีกแล้ว เป็น EZA ที่พลิกจากความกระจอกของไอ้เจ้าโกคูตัวแดงเนี่ยมาได้ขนาดนี้เลยจริงๆถ้าอีกโอ้โหนี่ติดคีเห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องอัพเบิลนำเลยไอ้เจ้าเนี่ยอัดคีกันไปให้สุดเลยทั้ง2ตัวยิ่งเบจิต้าเนี่ยควรอัดคีเพราะว่าเขามีออฟฟรีให้ด้วยงั้นจะสบายหน่อย เอ้านี่ไงล่ะหลบด้วย ขอจบแบบหล่อๆไม่ได้หรือ เฮ้ยมันไม่ยิงไม่ตายใส่เราเลยวะมันใจดีอะไรกับเราขนาดนั้นวะ นี่แหละไป เฮ้ยมันมาแปลกว่ะมันไม่ยิงไม้ตายใส่เราเลยคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆสักหน่อยนะ ขอสักหมัดนึงขอแบบหมัดนึงแบบเนื้อเน้นๆได้ไหม ไป อยากโดนนะรู้สึกอยากโดนหมัดมังกรนี่ไงมาทางกัดคำมาจริง หมัดนี้มันสะใจจริงๆเลย หลายๆคนน่าจะเกลียดมาแล้วแหละไอ้ท่าเนี้ยคือจริงๆถ้าโกคู full power เราเองมันได้ EZA อ่ะ ผมว่ามันต้องเดือดไว้2ตัวตรงนั้นแน่นอนเพราะว่าค่าตั้งต้น stat มันก็สูงกว่าอยู่แล้วอ่ะ นี่ไม่คีกันเลยอัพคีกันสุดๆไม่คีกันเลย นี่ ปัดจมูกสักหนึ่งที ไม่มีใครต่อยโกฮังเข้าแล้วตอนนี้ โอเคตอนนี้เราไม่ได้ใช้ item นะแต่เดี๋ยวจะใช้สักหน่อย จะเอาเพื่อความอยู่รอดโดยเฉพาะ
全くお前にはがっかりしたで。
โมชโตยัลโมโตนิโยพูดอะไรไม่รู้ <laughs> ไปเดี๋ยวเรากด item นั้นหน่อยเดี๋ยวกดตอนนี้โกคู def เหลือ 160,000นะโอเค กด item ไป def ไปสัก 240,000ที่ def โกคูมันน้อยลงเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีลิงก์ไซยันรอเลย คือลิงก์เขาขาดเป็นลิงก์เดียวน่าเสียดายแต่ไม่เป็นไร เอ้าโถจะเก็บให้มันตรงสีซะหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร นะบอกแล้วเนี่ยลิงก์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญฉะนั้นควรไหมที่จะเก็บลิงก์แก๊ง GT พวกลิงที่มีไซยันรอให้เต็มก็ควรเพราะว่า ในบรรดาลิงอ่ะลิงไซยันรอเนี่ยเป็นลิงที่ดีที่สุดเพราะว่าได้ทั้ง Attack ที่มหาศาลและยังได้ def ขึ้นมาด้วย มาดูซินี่คือไม่มีเบจิต้าแล้ว4.9 ล้าน damage หายไปหลายแสนเลยนะแค่ขาดลิงก์เดียวเท่านั้น โอ้ไม่คีให้เราเลยอ่ะ เนี่ย ตัว 55% ผมยังพูดไปได้แค่3.8 ล้านอ่ะเทียบกับตรงนั้นที่ไม่ต้องมี sup ไม่ต้องอะไรก็ยิงแรงสุดสุดไปแล้วอ่ะ โดนไม้ตายด้วย จัดเต็มจริงๆช่วงท้ายเนี่ย บัตรมังกร ตัวละครที่ไม่ต้องมีซับไม่ต้องอะไรก็เก่งได้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าชื่นชมเสมอนะ บอลไม่สะใจเลย รอบหน้าเราเอาโกคูยืนหน้ายิงไปเลย ตอนนี้มี item ด้วย มาดูเบจิต้าอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นให้เบจิต้าโดนไม้ตายกันว่ะ <laughs> พอเลยไม่รอดแพ้สีเฉยๆ เบิ้ลตัวเพื่อนน่าเสียดาย เบจิโต้นะหายากนะ ใครไม่มีก็คงต้องปล่อยผ่านแล้วแหละเพราะว่าถ้ากลับมารอบหน้าในตู้ฮีโร่เนี่ยหาไม่ได้แล้ว มันจะกลายเป็นตัวหลังตู้ไปแล้วเฮ้ยเอาแล้วนาทีชีวิต 5.5 ล้านนี่คือได้ sup จากโต้นะ ก็ถือว่าเหมือนได้พลังมาแทนไซยันลอดนิดนึง โดนไหมไม่โดนโอ้โหสุดใจเลย เดี๋ยวเราจะผลักโกฮังอันนั้นไปออกจาก location ไป จะยิง Dokkan Mode แล้วนี่เดี๋ยวเราจะปิดด้วยโกคูตัวนี้แหละ ต้องติดคีแล้วก็จบไปเลย มา แล้วเวลาปิดฉากด่านนี้กันสักทีนะเราต้องจบละ22 turn นะถือว่าเป็นด่านที่เล่นยากจริง ใครยังไม่ผ่านแคทลิงนี่ถ้ามี 2ตัวนี้ช่วยได้เยอะดีสี่ปีเยอะนี่การันตีการันตี
本気を見せてやる。
สมาธินิดนึงกลัวพลาด ถ้าไม่ยิงไม้ตายตรงนี้ก็รอด หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเราต้องมีสถานเนี่ยเหลือ4.6 ล้านตอนเนี้ยขาดลิงก์ไปอยู่ลิงก์สำคัญนะฮะถ้าเล่นนี้ก็ดูลิงก์ดูอะไรให้ดีเฮ้ยไม่ติดขี้ เอ้ยเอายังไงโดนไหมเฮ้ยเราไม่ยังไม่โดนแบบมังกรเราโห สุดยอดเลยวะ ต่อยมาสักหนึ่งหมัดให้ชื่นใจหน่อยมันไม่ยอมต่อยว่ะ โอ้โหดูมันดักไปไปไปรอบนี้แหละจบแล้วครั้งนี้จบของจริงแล้วใช่ไหมจบเถอะ จะปิดคลิปแล้วเนี่ย อือหือ อือหือ อือหือต่อยไหม ต่อยหน่อยขอสักหมัดเอาให้ชื่นใจ ไม่ต่อยเลยเอาจริงเด้ ถ้าเบจิโต้โดนอะ <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่องเลย <laughs> ถ้านั้น ผลสรุปก็คือเก่ง เป็นตัวที่ควรมีไหมควร บทด่าน EZA ยากไหมยากแต่ก็ควรที่จะต้องทำให้ได้เอาแล้วอีกนิดนึงนาทีชีวิตมาไหมอุ้ยตกใจหมดเลยลุ้นสุดไปเลย ลุ้นกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จบแล้ว โอเค มาเดี๋ยวว่าสรุปกันสั้นๆ ฮัลโหลเอาไปนานละ นานเกินไปแล้ว เฮ้ยโอเค จบไปด้วย20 นาทีนะครับกับทีมลิงนั่นก็คือ Cat Giant F Power นั่นเองกับ2ลิง EZA สุดเทพผลสรุปก็คือคะแนนเต็ม10ผมให้ตัวละ9ไปเลยอาจจะมีหักนิดๆเรื่องลีดหน่อยๆเพราะเป็นตัวเก่าไม่สามารถนำแคทอะไรได้ แต่ในแง่การใช้งานสามารถใช้งานได้ครอบคลุมและง่ายมากกว่าตัวอื่นมากมายนะครับ ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจเสมอขอบคุณครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม